สวัสดีค่ะตอนแรกค่ะทุกคนตามสัญญาตอนเช้านะคะ
หน้าแล้ว
ว่าเราจะไป หาเจ้าคัตเติ้ลนะคะเจ้าคัตเติ้ลมาก็ทำเองเนาะ ไปค่ะไปถึงเราจะพาทุกคนไปนะคะเราจะจับทุกคน เราจะจับ เรา
มึงโอบไหม
ไป อ่า ไปหาเจ้าคัตเติ้ล มีแค่สี่ตัวนะคะ เราจะพาไปนี่นางเงือกแล้วก็ตามนี้ตามนี้แล้วก็ตามด้วยอืม ที่บนฮุกนี้นะคะ คุณจะสามตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราพาไปเนาะ เดี๋ยวไปสามดีกว่า ทุกคนเราก็จะ อืม หาเจ้าคัตเติ้ลมาเพิ่มนะ ปีปีเนาะแล้วก็ เราจะเราจะ หาห้ากบ เราจะนี้อ๋อ มันสั้นมาเราก็เลยจะไปเอาอันนี้มาเพิ่มเนาะ แล้วก็สลับกัน ที่ เราจะนี้เนาะ เราจะจะกดขายแล้วมีกระเป๋าก็โทรศัพท์ ใช่ที่เคยโหลดอยู่เนาะเผื่อ เผื่อจะโหลดมาได้น่ารักมากๆเลย แบบนี้ เสียง เราจะมาข้างล่างนะคะ เข้าวันนี้จะไป เออเรา วันนี้เราจะ วันนี้เรากินอาหารง่ายๆกันถึงเราจะไม่ใช้จาน แค่นี้เนาะ เราจะซื้อเราไปเรื่อย เราไปเยอะ เราก็จะ ไม่ตรงนี้เนาะแต่ที่เราไม่ชอบเลย เอาน้ำเอามาจะมาจากมันเป็นน้ำก็ได้ไม่ใช่เดี๋ยว เลยใส่หาหาเลย เฮ้ย ดีดี ไม่กิน ป้าจะเสร็จแล้ว จะปิดคอมแล้วก็เดี๋ยวก็มีเวลาจะไป เออบ้านก็ไป ไปหาเจ้าก็คือตัวสมุนนี้ ก่อนไปนะ นี่จะมี เราก็จะสลับกันหรือทุกอย่างลงไปเลย งั้นวันนี้เราจะพาแค่ไปหา แค่สามตัวบีบี้เนาะเพราะว่ามันมีแค่สองสถานที่เนาะ หาเจ้าคัปเต้นตัวนี้ เราก็จะพาไปดู คือเรื่อง เราเราจะพาไปดูแค่สามสถานที่นะเราชอบนางเงือกอะ มันนางเงือกมันสวยดีอะก็เลยจะเอาเก็บนาง เลี้ยงบ้างหรือเปล่า นี่ค่ะมันอยู่เมืองนี้เนาะมันอยู่เมืองนี้เนาะ แรกอยู่เนาะมันมีสองจ้ามีสองเจ้าคัปเต้นเนาะใครไปแล้วกดกดไม่หมวกมันก็จะเห็นบีบีอีกตัวเนาะ นะคะตามสัญญาตอนเช้าเนาะมันมีสองคลิปเนาะทุกคนเราเราลงไปสองคลิปมาแล้ว ถ้าใครอยากได้บัตรเครดิตเนาะมาเอาที่นี่ได้นะบัตรเครดิตมันจะอยู่ เรือตรงไหน เรากดอันนี้แล้วมาซิมีเปล่า เราจะมาสถานที่ โอ้โหมาถึงแล้ว ตัวใหญ่จัง โอ้ my ก่อนโอ้ยังไง ทำไมอือ อืออืออะไร แม่งทิ่มค่ะไม่ต้องสนนะคะเราจะเอา อันนี้ลงเนาะ แล้วก็จะมา เลยเลยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตกประสาท ดูค่ะ อันนี้ของสมบัตินี่ค่ะบีบีหอย เจอแล้ว นะคะบีบีนั่นไงค่ะตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ โอ้ น่ารัก มีชุดน้อย นะคะ เราจะเอานางกลับบ้านเลย ไปค่ะบีบี้ตัวที่ ที่สามนะตัวบีบี้ตัวสุดท้ายเนาะเราจะไม่ถ่ายอยู่นุ้งเมื่อเช้านี้โอ้โหผ่านไปครึ่งชั่วโมงเดียวที่เจ็ด จุดแล้วก็ต้องนี้สองแล้วก็สามสี่สามสิบห้าเลย ได้ยัง มันจะมีการไปเต้นอยู่นี้ด้วยเนาะแต่เราจะไม่ถ่าย นี่มีบีบี้เยอะเลยนี่จ้า เสื้อผ้าเนาะมันอยู่ในอันนี้เนาะ ถ้าหาครบแล้วเราก็จะกลับบ้าน เนาะแล้วก็เราก็จะปิดคลิป เนาะทุกคน รอก่อนนะมาแล้วเนี่ยมาตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มามาก่อน ไอ้เพชร ลืมเปิด เราก็จะเอาบีบีเรามาหลันตรงนี้นะคะ เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเอ็นเห็นอะไรไหม เอ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราเห็นเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นแบบ เนี่ย ตรงนี้เนี่ย นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ตรงนี้นี่ไง เอ้ย กดออกมา อยู่ตรงนี้เลยเหรอ น่ารักนะคะ ไว้ตรงนี้เนาะ เอ้ย เราลืมไป อ่า กระเป๋ากู กระเป๋ากูอยู่ไหน หาดิ กระเป๋ากู เฮ้ย กระเป๋ากูอยู่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รู้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะไปนะ บายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเมื่อนี้ ตอน แปดโมงเช้านะคะ บายค่ะ